เครื่องบินสู้รบหนึ่งลำที่ฝรั่งเศสเรียกมันว่า พายุ Rafale เล็กแต่ครบจบ ทั้งโจมตีอากาศสู่อากาศ และแม้แต่พลังนิวเคลียร์ Rafale เป็นเครื่องบินพิสัยหลากบทบาท แบบ 2 เครื่องยนต์canard-delta ออกแบบให้บินเร็ว มั่นคง และพกอาวุธได้เยอะในตัวเดียว ใจกลางของมันคือชุดเซ็นเซอร์และป้องกันสเปกตรา ระบบ EW แบบหลายสเปกตรัม ที่เตือน รบ หลอกภัยคุกคามให้พ้นตัวเครื่องได้อย่างชาญฉลาด อาวุธ Rafale มีทั้งจรวดอากาศสู่อากาศอย่างเมทิออร์ ขีปนาวุธสู้พื้นสกาลป์หรือ Storm Shadow และแม้แต่ความสามารถพิเศษในการพกขีปนาวุธนิวเคลียร์ ASMPA ทำให้ Rafale เป็นทั้งนักสู้และตัวยืนหยัดทางยุทธศาสตร์ รวดเร็ว ยืดหยุ่น และอันตรายเมื่อต้องการ Rafale ไม่ได้มาเล่น ๆ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวและสาระน่าตื่นเต้นเหล่านี้ ช่วยกันคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป และหากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์และติชมเข้ามาได้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ